ผู้ว่าเชียงใหม่เยี่ยมรพสต.บ้านแม่นาแฮเหนือ อำเภอแม่แจ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่เยี่ยมชมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ แฮเหนือ อำเภอแม่แจ่ม พร้อมมอบของอุปโภคบริโภคพบปะชาวบ้านและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่แฮเหนือ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานด้านการดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่แฮเหนือ อำเภอแม่แจ่ม พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค พบปะพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่แฮเหนือเป็นรพสต.ที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ได้อย่างครอบคลุม ทั้งการดูแลผู้ป่วยทั่วไป การดูแลด้านทันตกรรม ผู้ป่วยตั้งครรภ์ รวมถึงผู้สูงอายุ โดยได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้าน มีประชาชนในพื้นที่เข้ามาทำการรักษาอย่างต่อเนื่องในทุกวัน โดยเฉพาะด้านทันตกรรมสร้างความสะดวกสบาย ทำให้ชาวบ้านไม่ต้องเดินทางไปรักษาในตัวเมืองยามเจ็บป่วย ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน